ตรกรเนี่ยที่เราจะพลิกเปลี่ยนเขาจากเป็นคนจนไปกลายมาเป็นคนเขาเรียกจากคนมีเงินละเราจะมองหนหน้าเห็นในระยะตอนไหนครับถ้าพูดถึงเปลี่ยนมาปลูกกัญชากัญชงเลยครับ
คือต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งถามดีนะนี้ที่จริงคนเคยปลูกใบยามาเนี่ยนะครับมาปลูก กัญชากัญชงคนก็มองว่าเอ๊ะเขาจะเข้าใจหรือเปล่ามันต้องแยกเป็น 2-3 เรื่องนะมิติแรกคือเรื่องที่ให้ความรู้เรื่องที่ศึกษาร่วมกันวันนี้เกษตรกรชาวไร่เราเนี่ยเป็นมิติใหม่ละเป็นมิติของ 4G แล้วเป็น generation ที่ 3 4เขามีความเข้าใจกันมากมายทีนี้การเปลี่ยน change ตรงนี้ คือเวลาจับเรื่องเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของพืชเนี่ยอันนี้เรียกพืชทดแทนหรือเป็นพืชที่จะทำให้รายได้เกษตรกรดีขึ้นนะฮะวันนี้มันต้องจับอยู่ 3-4 เรื่องนะฮะเรื่องของตัวที่จะส่งเสริมยังไงอันนี้ถามมาก็จะกลับไปเรื่องที่ว่า ความรวดเร็วอย่างเมื่อกี้ท่านประธานบริษัทเพื่อเชื่อบอกว่าความรวดเร็วว่องไว ต้องรีบเพราะกฎหมายออกมาแล้วอย่าช้าต้องวิ่งหนีประเทศอื่นเดี๋ยวเขาตามทันขึ้นมาเราจะเหนื่อยวันนี้แต้มต่อเราเกิดขึ้นมาเราต้องชมรัฐบาลที่อนุญาต จะทำกฎหมายให้เราปลูกได้นะงั้นผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในมิติที่เปลี่ยนไประหว่างเกษตรกรเนี่ยถ้าเราสามารถส่งเสริมจริงๆและทำกันจริงๆแล้วก็ทุกหน่วยร่วมกันหมดไม่เขาเรียกอะไรอ่ะส่งเสริมให้เข้าใจจริงๆไม่คือช่วยกันเร่งอ่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างนึงคือพอทำปั๊บติดตรงนั้นติดตรงนี้ติดหมด นะครับเราต้องมองว่าวัตถุประสงค์หรือโกของประเทศคืออะไร โกของประเทศในการทำกัญชากัญชงคือต้องการให้เกษตรกรชาวไร่หรือเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยประชาชนเนี่ยมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมยังเชื่อว่าเรากำลังตั้ง timing ว่าถ้าต้นปีเราปลูกได้นะครับ แล้วก็กัญชากัญชงน่าจะใช้เวลา4 เดือนในการปลูก process ในการนำไปขายคืออันนี้มันจะวัดเราอยากจะวัดสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนอยากจะเห็นแล้วว่าเมื่อปลูกไร่แล้วถ้ายาสูบ การยาสูบสามารถส่งเสริม นะครับอันนี้เราก็มีเรื่องกฎกระทรวงอยู่นะฮะกำลังทำอยู่กับสคลนะฮะถ้าส่งเสริมเราอยากจะวัดว่าในกลางปีหน้าเนี่ยรายได้เกษตรกรต่อไร่ ต่อกลุ่มที่เป็น ไพลอตนำร่องเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่นั่นก็จะเป็นจุดแล้วก็สุดท้ายก็จะขยายเป็นวงกว้างเป็นภาพแมกโครที่เกิดขึ้น